พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงความคืบหน้าในกรณีการควบคุมตัวนายชวลิตทองด้วงโดยกรณีดังกล่าวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานกับตำรวจสากลของประเทศอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วได้รับแจ้งว่าสามารถรับตัวเสี่ยแป้งกลับมาดำเนินคดีในไทยได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปเนื่องจากทางอินโดนีเซียได้แจ้งดำเนินคดีเพียงข้อกล่าวหาปลอมแปลงเอกสารทางราชการเพื่อลักลอบเข้าประเทศส่วนคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงนั้นไม่พบว่ามีผู้หญิงมาแจ้งความร้องทุกข์ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศอินโดนีเซียอยู่ระหว่างการดำเนินการขั้นตอนการรับส่งตัว โดยวันพรุ่งนี้ตนเองจะเดินทางไปประสานการรับมอบตัวคาดว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมกับนายชวลิตได้ซึ่งต้องการดำเนินการให้เร็วที่สุดตั้งแต่วันนี้ก็ได้ส่งตัวแทนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมราชทัณฑ์รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดไปประสานงานล่วงหน้าแล้วนอกจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้เดินทางไปรับตัวนายชวลิตส่วนกระทรวงยุติธรรมจะมอบหมายให้นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เดินทางไปร่วมด้วยรวมถึงพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเป็นผู้ประสานงานและพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เพื่อประสานงานและขยายผลเนื่องจากนายชวลิตเป็นบุคคลสำคัญในเครือข่ายค้ายาเสพติดระดับประเทศซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของรัฐบาลอินโดนีเซียที่ให้ความสำคัญ
คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีตำรวจสากล กับตำรวจสากลของอินโดนีเซียเนี่ย ได้แจ้งมาว่าขณะนี้ ทางการของอินโดนีเซีย ทางผบ.ตร.ของอินโดนีเซียเนี่ย บอกว่าสามารถรับ คุณชวลิตหรือแป้งเนี่ยกลับประเทศไทยได้ ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันวันอาทิตย์ไป เนื่องจากว่าเหตุที่วันพรุ่งนี้ไม่ได้เนื่องจากต้องเดินทาง จากเกาะบาหลี มาที่จาการ์ตาแล้วก็จะเป็นขั้นตอนธุรการ ซึ่งใน การ รับตัวก็ มันก็มีขั้นตอน คือทางการอินโดก็ยินดี ที่จะมาส่งแต่อาจจะใช้เวลานาน หรือทางการไทย ไปรับตัวซึ่งไม่มีกฎหมาย ไม่มีกฎหมายนั่นซึ่งก็ในเบื้องต้น ได้มีการประสานงานเพราะในรายละเอียดนั้น เนื่องจาก ทางกระทรวงยุติธรรม มีแผนเดิมอยู่แล้วที่ที่นัดหมาย กับทาง หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของอินโดที่จาการ์ตาซึ่งผมจะไปวันพรุ่งนี้ ก็อาจจะถือโอกาส ในระหว่างนี้ ถ้าเขาส่งมาได้ก็จะ อาจจะมาพร้อมกัน
ส่วนกรณีที่นายชวลิตถูกประชิดตัวจนถูกจับกุมได้ในที่สุดนั้นพันตำรวจเอกทวีมองว่าเป็นความประมาทของนายชวลิตเอง แต่ยอมรับว่าการติดตามตัวนายชวลิตนั้นมีความยากพอสมควรเนื่องจากนายชวลิตใช้ชื่อบุคคลอื่นในการจอง โดยใช้ชื่อบุคคลหนึ่งจองที่พักหลายห้องและเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ ส่วนไทม์ไลน์การหลบหนีของนายชวลิตนั้นยังไม่ขอเปิดเผยเนื่องจากข้อมูลยังไม่ชัดเจน ขอให้รอผลการสอบสวนจากทางตำรวจก่อนส่วนกรณีที่มีตำรวจหญิงเปิดเผยข้อมูลที่อยู่ของนายชวลิตที่อินโดนีเซียจนเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมได้นั้นก็เป็นเรื่องของในสำนวนคดีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผล